พี่เสืออาจโดนปรับแพ้หลังลงเล่น 12 คน บาเยิร์นมิวนิกอาจถูกทางบุนเดสลีกาลงโทษปรับแพ้และตัดแต้มหลังพวกเขามีนักเตะในสนาม 12 คนในช่วงเวลาหนึ่งของเกมที่บุกไปเอาชนะไฟรบวร์ก 4-1 ช่วงท้ายเกมดังกล่าวนาทีที่ 85 ในขณะที่สกอร์ยังเป็น 3-1 ทัพเสือใต้ได้ส่งมาเซล ซาบิเซอร์และนิคลาส ชูเล่ลงเป็นตัวสำรองมาแทนที่โกลองแตงโทลิโซและคิงส์ลีย์โกมัน ทว่ามีเพียงโทลิโซที่เดินออกจากสนามในขณะที่โคมันยังคงเล่นต่อเนื่องให้กับบาเยิร์นทำให้บาเยิร์นมีผู้เล่นในสนาม 12 คนเป็นเวลาประมาณ 17 วินาที ฝั่งเจ้าบ้านจึงเริ่มทำการประท้วงผู้ตัดสินและต้องหยุดเกมกว่า 5 นาทีก่อนจะกลับมาแข่งขันต่อและมีช่วงทดเวลาบาดเจ็บถึง 8 นาที หลังเกมดังกล่าวผู้ตัดสินคริสเตียนดินเกิดได้เปิดเผยความผิดพลาดเกิดขึ้นจากผู้จัดการทั่วไปของทางฝั่งบาเยิร์นได้ระบุหมายเลขของโคมันให้กับผู้ตัดสินที่ 4 เป็นเบอร์เก่าของเขาคือหมายเลข 29 ในขณะที่ปัจจุบันเจ้าตัวใส่หมายเลข 11 ทำให้เขาไม่รู้ตัวว่าโดนเปลี่ยนออก โดยทางผู้ตัดสินได้รายงานเรื่องดังกล่าวให้ทางบุนเดสลีกาพิจารณาแล้ว และไฟรบวร์กเองก็มีเวลาถึงวันจันทร์ที่จะขออุทธรณ์เพื่อทำการลงโทษในกรณีนี้ ทางหนังสือชื่อดังอย่างสปอร์ตเบิร์ดก็ได้เปิดเผยว่าบาเยิร์นมีโอกาสที่จะโดนปรับแพ้ในเกมดังกล่าวและถูกตัดแต้มอีกด้วย